ของหนูบิวครับท่านผู้ชม ที่ปฏิบัติธรรมเด้อพี่น้องเด้อ ผมได้ หันกล้องมา บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำ จะแนมเห็นมองเห็น ท้าวเวสสุวรรณแต่ว่าเห็นเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นก็คือ องค์พ่อปู่ฤาษีภุชงค์นะครับเพิ่นมีศาลาของเพิ่นเป็นส่วนโต แล้วก็ตรงนี้ญาติโยม มื้อนี้เพิ่นมานั่งหยังปัจจุบันเพิ่นมา นั่ง เพื่อ รับชมเพิ่นอัญเชิญองค์พระพิฆเนศขึ้นประดิษฐาน เพราะว่าเพิ่นจะทำพิธีบวงสรวงมื้อนี้เพิ่นอัญเชิญขึ้นประดิษฐานครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งองค์พระพิฆเนศสวยๆครับท่านผู้ชมครับนี่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันที่15นะครับวันที่15กุมภาพันธ์ นับจากวันนี้เป็นต้นไปอีกไม่กี่วันนะครับเพิ่นจะทำพิธี บวงสรวงและมีพิธีครอบครูนำครับพี่น้องครับผมก็เลย เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำสำหรับน้องสลาหมอลำสิริพรน้อยก็ขาดหน้ากล้องเฮาบ่ได้นะครับท่านผู้ชม เธอก็เป็นผู้ที่ขาดหน้ากล้องของเฮาบ่ได้นะครับเพราะว่าคันขาดเธอมันขาดใจครับพี่น้องครับ ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องได้เก็บภาพ ผู้ที่น่ารักของ ช่องแอดมินนะครับพี่น้องครับเธอก็เป็นแอดมินของช่องของเรานะครับท่านผู้ชมครับ หากว่าผิดพลาดประการใดอยากทักถามเกี่ยวกับการสร้าง YouTube ก็ทักทายถามแอดมินได้นะครับ แอดมินของเราคือหมอลำสิริพรน้อยสมบูรณ์นะครับเป็นผู้ดูแล ช่องและเป็นที่ปรึกษาและผู้ จัดสร้างถ่ายทำคลิปวิดีโอครับท่านผู้ชมครับอุ้ยมีส่งสายตาให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับมีส่งสายตาและส่งซิก รอยยิ้มหวานๆด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแอดมินของเราครับเป็นแอดมินที่น่ารักมากๆนะครับท่านผู้ชมครับ เบ้ยขนาดบอกในไลฟ์สดได้นี่แม่มึง คักบ่ ไลฟ์สด YouTube สิครับ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจนะครับท่านผู้ชมครับที่แวะมาเยี่ยมนะครับขอบคุณมากๆครับ หลังจาก เพิ่นอัญเชิญองค์พระพิฆเนศขึ้นประดิษฐานแล้ว มีการอัญเชิญกินข้าวพร้อมได้บาดนี้พี่น้องครับ นกกากะหลายพุ่นเจ้าพ่อเพิ่นก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเพื่อเพิ่นสิมา ขันน็อต ต้องได้ขันน็อตเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นต้องได้ขันน็อตไว้เพราะว่าสถานที่ลมแรง เพื่อป้องกันอุบัติเหตุได้ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศ ก่อนเพิ่นจะจัดงาน ก่อนเพิ่นจะจัดงานครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่ง พระอาจารย์เพิ่นกะมาซอยครับ เพิ่นก็มาเบิ่งนำ เป็นกำลังใจให้ญาติให้โยมผู้ปฏิบัติธรรม อันนี้เป็นองค์ปู่เวทนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นองค์ปู่เวท แต่ว่าเที่ยวบางหันตอนนั้นมันออกเนี่ยก็285ที่มันออก085ใช่ไหมเออ085แต่ให้เพิ่นให้285นะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยตรงเป๊ะเลยนะครับ2ตัวนะครับ รู้สึกว่าเพิ่นให้ถือว่าลูกหลานก็มีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าลูกเผิ้งลูกเทียนเพิ่นก็มีโชคมีลาภ มื้อนี้เลยเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำคุณแม่ย่าของเรานะครับ ท่านก็อยู่ในอาสมนะครับ แม่ย่าอยู่ในอาสมสีดำปึ๊ดสีดำสนิทเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านทำขึ้นมาเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผู้แสวงโชคแสวงลาภแสวงบุญบารมี ตอนนี้กำลังจะกินข้าวกินน้ำนะครับ ท่านผู้ชม หลังจากอัญเชิญองค์พระพิฆเนศเพิ่นขึ้นประดิษฐานแล้วทางตำหนักทางเจ้าภาพเพิ่นก็มีอัญเชิญญาติโยมกินข้าวกินน้ำไผสิกินข้าวกินน้ำก็เรียนเชิญเด้อพี่น้องเด้อไผสิกินข้าวกินน้ำก็ขอเรียนเชิญพู้นปู่ฤาษีเพิ่นก็อยู่ในอาสมของเพิ่นพู้นเด้ ปู่ฤาษีภุชงค์นะครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติแบบเงียบๆนะครับ ตามท้องทุ่งนา บรรยากาศตามท้องทุ่งนาครับ
แล้วเราไหนถ้วยจานแล้วเราอยู่ไหน
ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะรับชมบรรยากาศไปก่อน
เราไม่ได้เอาอะไรมา
เอามาตอนนั้นแล้วก็ไม่เอากลับเลย
เขาปิดตา
ก็เอามาแต่
เดี๋ยวทางคุณพ่อเพิ่นจะสตาร์ทเครื่อง มันจะมีเสียงดัง เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์สดไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำก็มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ทางเจ้าภาพเพิ่นก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำญาติโยมผู้มาร่วมในงานมื้อนี้ เพิ่นก็มีข้าวมีน้ำให้อยู่ได้กิน โอ้ย เป็นความสุขทางจิตใจนะครับ ศรัทธาคือความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มันคืออะไรนี่ แล้ววิวคืออะไรนี่ ไหน เทียนหรือของกิน เอานั่งเลย นั่งเลย ให้ยายกินก่อน ยายกินก่อน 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 คนบ้านนี้เอง